สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LookBazChannel ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดชุดใหม่นะคะ เป็นชุดทอง The Fool ที่เป็น skin ผู้หญิงนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้จะหมดกี่ UC ไปรับชมพร้อมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมสำหรับใครที่สนใจอยากเติม UC สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Wizzard Gaming
Okay.
Alright.
Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกม
Like what?
เติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยต่อไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจเติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมกันที่ Wizzard Gaming yeah กรา
สวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคนครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับใครที่เป็น FC โซอีก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์โซอีด้วยนะคะเซตนี้ให้งบประมาณเท่าไหร่ทุกคน เคยเห็นใครเขาเปิดกันได้เท่าไหร่วันนี้เราจะต้องดวงดีกว่าทุกคน เปิด 10 UC แรกครั้งแรกของฉันมันจะแค่ 10 UC ไป 10 UC ก่อนเลยไป อุ้ยว่ามันสวยจังอ่ะ เป็นแบบเขาเรียกไพ่อะไรวะเนี่ย การ์ด อ๋อ เป็นการ์ด การ์ดตัวตลก สวยนะ เซตนี้ อันนี้สุ่ม 10 ครั้งได้ส่วนลด 50 UC ไป ไปไววันนี้ก็แช่งเก่งไพ่บล็อก ได้อะไรชิ้นส่วนเหรอ ชิ้นส่วนที่อัปเกรด แล้วนี่คืออะไร ของขวัญแห่งโชคชะตา ส่งสิ่งนี้ไปยังพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่น โดยพวกเขาจะได้รับความนิยมเพิ่ม 2,000 ออกมาเป็นของขวัญเฉยเหรอ ไปหมดแล้วคูปองส่วนลด ตอนนี้เราจะต้องเสีย แบบเต็มๆนะคะ 600 UC เริ่มเลย 2,000 UC จำห้องฟอกไตไว้ยัง เฮ้ย อย่าแจ้งดิเลย เราเฮ้ย ได้ DP 28 มา วิหรือว่าดวงม้าว่ะ DP อัปเกรดปะ DP ไม่อัพ DP ไม่ใช่ปืนอัพ มีแค่สกากระบอกเดียวนะคะ ที่เป็นปืนอัพอะไปต่อกันเลย เมื่อกี้มีเท่าไหร่วะ ตอนแรก 49,000 ปะ 49,000 UC ปึ๊บ เกลือร่วน เฮ้ย กดอะไรอะยังไม่ได้กดอะไรเลย เอ้า เอ้า ยังไม่ได้ทันกดเลย มือไปสะกิดโดนนิดนึงมันเปิดเลยว่ะทุกคนอันตรายจ้ะ UC หายเลย มือพี่ลันเวงชอบน้องอะติดตามตลอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ว้าว ขุมทรัพย์แห่งความสุขคืออะไรหรอ อ๋อ เป็นของขวัญเหมือนกันเหรอ กี่ UC แล้วเนี่ย ล่มชูชีพ กลกระดาษ อันนี้เป็นร่ม ร่มอะไรวะ ไม่ใช่ร่มมันนั้นใช่ปะ เป็นแค่ของติดกระเป๋าเหรอ ดูดิ อ๋อ เป็นร่มเลยเหรอ นึกว่าที่ห้อยกระเป๋า เฮ้ย แปลกดีอะสวยสวยเคยเล่นกันปะ มีใครทัน มีใครเกิดทันยุคเล่นที่พับกระดาษแบบนี้ปะ <laughs> ที่มันจะมีเขียนว่า แฟนจะชื่ออะไร วันนี้กินอะไร อะไรอย่างเงี้ย แบบแฟนจะชื่ออะไร จะมีลูกกี่คน <laughs> ไม่แม่เล่าให้ฟัง จริงๆก็เกิดไม่ทันหรอก แม่เล่าให้ฟังไง เกมอะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นเนาะ แต่จำได้ไงว่าดีว่าเป็นเด็กความจำดี ผมอายุ18ครับวู้เว้ยชวนคุยเพลินเดี๋ยวมันเกิน200ไม่อยากบอกเลยรู้อายุ พี่นง เดี๋ยวตีเลยนะเราอะรู้ว่าเงียบไว้ <coughs> ของขวัญเฉลิมฉลองสิ่งของขวัญเยอะจังทำไมของไม่ออกเลยอะเดี๋ยว เราไปเราแบบว่าไปเอา skin ปืน M4 ออกก่อนดีกว่าไหมเอ้ยไม่ใช่ M4 โจ๊กเกอร์โอเคเอาปืนออกไป เอาชุดดองออกไปก่อนเนาะมันเริ่มไม่ได้อะไรแล้ว เริ่มได้แค่ skin DP มาอันเดียวเอง กระเป๋าออกไปด้วย เพราะว่ามันมี skin กระเป๋ามานะครับ เราจะรอใส่ skin ใหม่เลยโอเค no skin โรงงานเกลือเลี้ยวซ้ายเลยฮะ โรงพยาบาลเตรียมเคลียร์พื้นที่ว่างให้พร้อมเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปล้างฟอกไตบันเดี๋ยวนี้แหละ ตอนนี้เราเปิดไป84กล่องแล้วนะครับไปต่อกันเลยครับยาวๆ ไม่ต้องออกเนาะไม่ต้องออก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคนดู หนีกลับบ้านนอน ทั้งคืน วันเนี้ยเปิดได้ทั้งคืน เข้ามา stream นี้ที่ไรหลงทางหาทางออกไม่เจออีกแล้ว ทำไมอุ้ยมาแล้วเป็นไงถอด skin ออก skin มาปุ๊บเลย เสียงเพลงฮาโลวีนดีจัด เสียง sound จากนี่แหละกล่องนี้นี่แหละเฮ้ยรอบนี้ได้ของขวัญเพียบเลยว่ะกับปืนเฮ้ยกล่องนี้10กล่องนี้ดีอยู่นะ ของออกมาอีกสิ ทำไมสวยจังไม่ธรรมดาครับน้องชินละ อุ้ยได้ของอุ้ยได้ของซ้ำได้ การ์ดแทนมา38อันเลย โอ้ไม่ต้องออกนะ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกแบบว่าขอแบบเกลือๆเลยให้แบบว่า <laughs> สมพรปากจัดล้อเล่นครับล้อเล่นออกเออะเปลี่ยนข้างเหรอเปลี่ยนข้างเปิดไป1 2 1 2 1 3ไป มา M4 เอ้ยไม่มีกล่องเนี้ย ว้าวกระทะมาแล้วหรือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ท่านแขกผู้ไม่มีเกียรติแล้วก็มีเกียรติทุกท่านนะครับตอนนี้เราได้ของมาแล้ว3อย่างนะครับผมว้าสายหลุด ได้ อันนี้มันคืออะไรวะต้องมีของครบตามที่กำหนดแล้วมันจะปลดล็อกให้อ๋อโอเคเข้าใจละเอาจมูกเปิดเหรอ จมูกยิ่งไม่ค่อยมีอยู่นะเนี่ย มันจะโดนไหมอ่ะ อ้าว มันต้องทำขนาดนี้ไหมเนี่ยทำมาได้เลย ได้ใจแกเปล่า เฮ้ยมันไม่โดน มันไม่โดนอ่ะมันต้องเล็งยังไงวะ เพื่ออะไรอ่ะ จมูกยังไม่โดนแนวลิ้นแตะสภาพ ปากเลย อู้ นี่ไง มาและหมวกนักรบปิดชีพว้าวลิ้นแตะลิ้นมันจะไปโดนยังไงกันดูอ่ะดำเด้อนิ้วนางข้างขวามาเลยนิ้วนางข้างขวาเอานิ้วกลางแทนได้ปะ ออกออกออกมาของดีมาของดีมา ปากมันยาก เฮ้ยได้อยู่ ได้เฉยอะเครื่องร้อนฉี่อะ ใช้ฟันเปิดนี่ก็ไปนั่นมา ผู้ทำนายอนาคตว่าซ่านโดนจุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลยอะจมูกได้เชื่อผม กูต้องทำอะไรขนาดนี้ไหมไม่ติด ติดด้วยเอ๊ะสิวขึ้นจมูกใครรับผิดชอบจ่ายยาค่าแต้มสิวให้กูไหม มันไม่ติด จมูกมันไม่ติดแล้วกูต้องเล็งยังไงวะเนี่ยแม่งเอ้ย มันไม่ติดทุกคนเอาฟันสภาพจมูกยังไม่โดนเลยเอาฟันมันไม่ใช่เป็นผิวหนังฟันมันไม่ไปหรอกลิ้นยาวไหม ไม่เอากูหาให้ทำอะไรครับเนี่ยโอ้ จบ นิ้วมัน กดก็จบตั้งนานแล้ว หมด โอ้ไม่ออกอ่ะหรือว่าเราต้องเอาจมูกวะทุกคน เออ แล้วมันก็ทำไมมันติดยากวะ ทำไมจมูกมันถึงไม่ค่อยติด ฮะเฮ้ยติดละ มันไม่ติดมันไม่ติด มันไม่ติดมันไม่ติดจริงๆมันเคยมีคนทำติดด้วยเหรอ เป็นไง แล้วผมเล็งโดนแล้ว อะไรอะ ไม่เห็นได้อะไรเลย เล็งตั้งนาน เกลือเหมือนเดิม <laughs> มา อุ้ยระเบิดมือ ระเบิดมาแล้วเฮ้ยมันครบแล้วนี่กล่องปริศนาต้องเปิดเลยปะเปิดให้ครบ400หรือ600กล่องก่อนเหรอให้เปิดทีเดียวเหรอคะใช่ไหม ออกมาสัก หุย เกลือจังอะ ค้างเนี่ย ถอดแว่นมัดผมขึ้นแล้วเปิดโอ้ย ใช้แมวเปิดไม่มีแมวอะดิมีแต่ผีในห้องอะ ค้างเหรอ เอ้ย เอาไม่ใช่ค้างนั้น <laughs> โอ๊ยลืมมาไปซะนะเมื่อกี้ เอาค้างนี้เหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะคนละค้างอุ้ยคณิจิวะ <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋อค้างที่เป็นอวัยวะโอเคโอ้ยก็ไม่ได้โอ้ยก็ปิว เอาฮ่าฮ่าซะแล้ว ไม่เห็นโดนเลยอ่ะ โดนดิ ว้าวมาแล้ว <laughs> ไม่ชัดขออีกที เอ้ยของดีไม่รอบเดียวเว้ยอยากฟังก็มาที่คอนโดพี่ดิครับผมแม่ หยอกหยอกใช้เสียงเด็กเปิด <coughs> สวัสดีครับสวัสดีพวกนั่งงูทั้งหลายนะครับผมวันนี้ซูเยนจะมาเปิดกล่องครับผมวันนี้ว่าบ้านรวยครับ เพราะว่าบ้านรวยแต่ว่าไม่ใช่บ้านกูหมายถึงว่าบ้านเพื่อนชื่อรวยแต่ว่ากูไม่รวย
ช่วยพูดว่า เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะวันนี้
ช่วยพูดว่าเฮ้ยใครอะ AU พี่อูเหรอขอบคุณนะคะช่วยพูดว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมครับวันนี้พี่ฮัลโหลเหนื่อยเปล่า ถ้าเหนื่อยก็นอนนะพี่เนาะ ขอบคุณ500อ่ะให้500เลยเหรอเวอร์จัดขอบคุณ500โดเนทครับจะเปิดแล้ว เปิดนิ้วไหนดี นิ้วก้อยเหรอนิ้วก้อยเมื่อกี้เราฝั่งซ้ายไปแล้วฝั่งขวาบ้างแล้วกันเนาะ บาย ลุ้นอยู่ใช้นิ้วก้อยเปิดหนังกูเนขำวิ่งอย่าง <laughs> สงสารเลยดูลำบาก ไม่ได้อะไรเลยทำไมมันเกินจังวะมันต้องเอาของไปแลกอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยโอเคสุ่มก็คือตอนนี้ก็สุ่มๆเก็บบัตรไปก่อนถูกไหม ต้องเก็บบัตรไปเท่าไหร่อ่ะมันเกินจังอ่ะกล่องเนี้ย เฮ้ยเกินจริงกดข้าม เกลือ เค็มปิดเอานิ้วไหนอีกดีเปิดนิ้วไหนอีกดี นิ้วกลางนิ้วกลางข้างซ้ายเปิดไปแล้วเนาะเหลือข้างขวานะโมสามจบ เฮ้ยชุดผู้ทำนายอนาคตมาแล้วชุดแดงชุดแดงออกแล้ว ได้ชุดมาแล้วทุกคน ชุดแดง นี่ไงเราบอกเข็มปุ๊บออกให้เราเลย go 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 ไป นิ้วกลางรอบนี้เอานิ้วกลางแล้วกันมา สุ่มแกล้งคนหน่อย เปิดกล่องก่อนนะคะมา emotion ซ้ำนี่หว่า emotion ซ้ำโอ้ยบัตรได้เป็นเหรียญ38อ้าว เฮ้ยมันเกลือมากกล่องนี้เกลือมาก หย่องมันก็แค่ชื่อหมูผมไม่หยองอยู่แล้วครับ ผมไม่เคยหยองอยู่แล้วถ้าอยากได้ครบก็ต้อง600กล่องเคจัดไป ไปไปไป มาแล้วรูบี้ มันหลวมแล้วอะ อุ้ยได้อันนี้มาเครื่องร่อนเงาฝ่ามิติ สวยครับ เคียมปิดแลกตัวดูเพื่อที่จะเปิดการันตีตัวแพงเข้าใจแล้ว แต่ตัวนี้เคียมมากสีหน้าเริ่มตึงเครียด ต้องคำนวณใช่ปะ โหเกลือจัดเลย
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ได้มาแล้ว600กล่องนะคะเราเปิดไปทั้งหมด600กล่อง เย้ หมดอยู่ตีเกี้ยงเหลือหมื่นพัน ไปเรามาดูหน้าการแลกของกันดีกว่านะคะในจุดนี้ ว่าเราจะแลกถูกไหมนะ แลกอันนี้350ถูกปะแล้วก็แลก250แลก150 250แลก ชุดนี้นะแลกแหละ มาแล้ว แลกหัวทองแลกนี่แหละกูแลกมาอย่างไรเวียนเลย <laughs> กูแลกกูไม่สนใจแล้วแม่งแลกไปหมดเลย ทุกคน การไม่พอแลกปืน400อ่ะต้องเปิดต่ออยู่ดีอ่ะ ปริศนานักเวทมาว่ะ อุ้ย ไอ้เชี่ยแล้วหมวกแดงออก400ครบแล้ว มาสักทีสกา ว้าว โอเค เปิดการันตีกันทุกคน ไป บิ๊กฟูดมาตามคาดหมาย ต่อ ชุดแดงมาตามคาดหมายเป๊ะ อีกหนึ่ง กล่องการันตี ว้าว ชุดตัวตลกล้วงมาแล้ว <laughs> ดีใจจังเลยอ่ะ เย้ คนดูเก่งมากครับ ที่อดทนดูลูกบาสเปิดได้จนจบ รับรางวัลโดยรวม เนี่ยเหรอ ติดตั้งทันที ไปเราไปหาอีก100เพื่อเอากระเป๋าแบบ เต็มคาราเบล ว้า47,000 UC ของข้ากล่องนี้เอาไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยมันเสือกได้ปืนซ้ำไง มันก็เลยบวกไปอีก30 สวย เพราะฉะนั้น แลกกระเป๋าเลยใช่มั้ย ว้าว ว้าว ครบเซต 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 ติดตั้งทันที ติดตั้งทันที เรียบร้อย เจอจะได้การันตีอีกแล้วเฉยอ่ะ แล้วได้อะไรเนี่ย หลอกลวงโลกคืออะไรอ่ะ ท้าทายโชคชะตาและโอบกอดความไม่สิ้นสุด ฉายามันดูเหมือนโดนด่าไงก็ไม่รู้ อุ้ย ล็อบบี้โคตรสวยเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่บอก คอยบอกคอยอะไร ว้าว ว้าว สวยจัด ชุดนี้สวยจัด background สวยจัด ชอบ ให้เอาบิ๊กฟุตมาโชว์หน่อยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุต ครบเซต อัปเกรดสิ พอไหมเนี่ย เรามี ท้ายอยู่ทั้งหมด 14 อันครับ ไปสำหรับขั้นที่2 คุณได้รับเอฟเฟกต์พิเศษการกำจัด และขั้นที่3 ต่อกันเลย และขั้นที่4 ผมสวยสุดๆ 30,000 UC ยังได้ไม่ครบ ว้าว เราต้องไปลองของกันหน่อยแล้วทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับซุยนะครับ อัพเลยฮะ พอแล้ว อัพแค่เวลนี้พอ อัพเลยเยอะแยะ เอาก็ได้ โอ้ my god ไปลองดูกัน ว่าในเกมจะเป็นยังไง ลูกบาสก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกันเลย เฮ้ย เป็นไง เป็นไง ชุด เฮ้ย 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 เห็นอะไรปะ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงปะ
เห็นนะ
เฮ้ย
เห็นว่ามันมีคนเสียตังค์
ไม่20,000 UC เองแบบว่าโคตรคุ้ม
อ๋อ 20,000เลยเหรอ
ใช่แบบว่ากล่องนี้มันโคตรคุ้ม ต้องไปเปิดแล้ว เพื่อนไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีด เป็นไงครับ ชุดผมก็ตึงโคตรอันตรายป่ะพี่ เป็นไงพี่ เฮ้ยโคตรเท่แต่
พี่ stream อยู่บ้าน
It is showtime.
ไม่ ได้ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ stream ผมไม่ใช่พี่ครับผมเป็นน้องครับ
พี่
พี่อย่าใส่ร้ายครับ
เสียงมันแปลกๆอะ
เสียงมันเป็นยังไงเหรอครับ ใครอะพี่
ใช่ครับใช่
สวัสดีครับโซฮี
ใช่
วัน
ไปเที่ยวครับวันนี้
ใช่เพราะว่ากว่าผมจะเข้ามาเล่นก็เห็นพี่เขา
โดด
stream อยู่
พวกเองจำชื่อข้าไว้ดีๆเลยเดี๋ยวพวกเองจะโดนข้า
หลอกไม่ได้นะ
เก็บคิว พวกเองไปซ่อนตัวกันดีๆเลย เดี๋ยวข้าจะไปกำจัดพวกเจ้าเอง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
อื้อหือ
เฮ้ยปืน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 เฮ้ยปืน
ไอ้เจมส์โหลดแมปให้หน่อย
ปืนไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนเรา เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยผมด้วย
เราเดินเราเดินเราเดินเดินมันอยู่ข้างบนตัวเดียวมันสองตัว
เพื่อนเพื่อนมันอยู่ข้างล่าง เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมีตัวอยู่ข้างล่าง จะมาทำซุยเหรอ จะมาทำซุยเหรอ ตุยไปซะ โอ้ยเยอะจังวะ
โอ้ยไกลๆมีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโดนยิงมันโดนยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโลกโลก ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
Marked a location.
มันชุบเพื่อนได้แน่เลยว่ะ
มีสโมกชุบอยู่
ในใช่ใช่ใช่ เชื่อแม่งรู้ดีนะ
ละ นี่
Watch out!
ว้าช่วยด้วย อ้า เจ็บเจ็บเจ็บไม่มียา
โอ้โหจะตาย
มันชาร์จว่ะ มียาป่ะมียาก่อนป่ะ มันปาไฟว่ะ โอ้ยเว้ยเอ้ย ยิงงบทำเป็นกระโดดยิงเหมือนโหดอะ
Help!
เจอกันข้างนอกกันแน่หวะโอ้แล้วก็บอกแล้วเคยบอกแล้วว่าอย่าทักว่าจำได้ว่าเป็นโซฮีอ่ะวุ
ตายซะ
พอทำคลิปเยอะแล้วคนดูก็รู้จักอ่ะใครเจอสกาบอกมั่งดิ
มิซิลี
ใครเจอสกา
เจอละ
ขอ วันนี้ว่าผมจะ
I got supplies.
คน
โชว์ของ
เสียงนี่โอ้โหบาดใจมากเลย
เฮ้ยธรรมดาครับผู้บาดใจหรือบาดหู แต่ว่าอย่ามาบาดหนูนะเฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย มันคำคมนี่ คมจัด
คำคมหรือว่าจะให้คำใจพี่อะคำ
เอ้ามันนอนอยู่นี่
เฮ้ย
อย่าลาก
ที่หมายละ
เอ้าอยู่ไหน
เบอร์สาม ข้างใน
เรียบร้อย ไม่
โอ้
ไม่
ไอ้เหี้ยเออ
ไอเวงเอ้าลืมไม่ได้โชว์ skin เลยกู
ตัวเองยังเอา
รถเดี๋ยวผมหารถไปเอาบิ๊กฟุตแป๊บ
ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
เฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงขอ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 ยิงเจ้าพีดูคิวฟีด อุ้ยยังสวย คิวฟีดยังสวยเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ฟังอะไรกูเลย <laughs> กูบอกว่าขอยิงดูคิวฟีดหน่อย แล้วเพื่อนกูยิงแม่งกันไม่ยั้งเลยทำไมกูไม่ได้เปิดหรอวะ
สถานการณ์มันซ้อน
นี่เอาดิ
กูยิงอะไรอ่ะ
เข้าไป
อุ้ย skin สวยอยู่นะ
เออ
เจอบิ๊กฟุตแล้ว เย้นี่มันรถนางฟ้าชัดๆนี่เพื่อนมีบุญมากเลยนะเนี่ยเราเพิ่งเปิดมาเลยแล้วเพื่อนได้นั่งเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยรถคันเนี้ย เพื่อนรู้เปล่า
โอเคโอเคเข้าใจครับ
เอาเพื่อนไม่ดีใจเลยเหรอเพื่อน
โอ้
โอ
โอ้ดี้ใจดีใจ
เพื่อนขอแบบ
โอ้
อารมณ์ดีใจกว่านี้หน่อยดิเพื่อนอย่าใช่
สวยมากเลยครับ
อุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเพื่อนดูดิมันสวยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลย
จริงนะเพื่อนเอาไป5 บาทเอาให้ติ๊บ เฮ้ยเรากูมาทำไมนี่วะเนี่ย
หืม
แต่
เราเพิ่งตายจากที่นี่ไป
ยังมีคนมาวะ
ขอ 2.50 บาทได้ปะ
เดี๋ยวเราขับดูเราขับเฮ้ย
เอ้ยมีสามคน
มี 3 คน
เฮ้ยยังมี
เป็นคนดีเลย
เชี่ยไม่ตาย
เจ็บแล้ว มันไม่ได้ยินเหรอ
มีตัวขวาแล้วก็ตัวซ้าย มีขวานะเพื่อน สวย
เฟี้ยว bro
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่แม่งวิ่ง
อุ้ย
เฮ้ยมันมา มันมา มันกลับมา
Thank you.
มันกลับมาเต็มเลย
มันกลับมาครบตีเลย
ไอ้เหี้ยออกหน้าต่างไม่ได้เลยเว้ย
อ่าแล้วทีนี้
นี่ไง
มันรู้อ่ะ
ขวาล่างมีนะ สองตัว
ไอ้เชี่ยไฟเว้ยกูตาย ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งตัวช้าไปหน่อย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna